ป๋าเปลวเปิดตัวละครลับสัญชาติเซอร์เบียค่ะ สั่งเศรษฐาชิงลาออกนายกก่อนศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยค่ะ ป๋าเปลวสีเงินค่ะได้เผยแพร่บทความในไทยโพสต์นะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะในหัวข้อใครนายกคนต่อไปนะซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับประเด็นของนายเศรษฐาทวีสินบอกว่ามีอินฟลูเอนเซอร์คนเดียวเท่านั้นที่จะสั่งได้ให้ลาออกนะแล้วเศรษฐาเนี่ยก็น่าจะทำตามก็คือคนสัญชาติเซอร์เบียแถวแถวลอนดอนค่ะ ป๋าเปลวค่ะได้บอกว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาจะสิ้นสุดลงหรือไม่นั้นเป็นเรื่องใหญ่แค่ เอ็กซ์ แอล เท่านั้นนะรอหน่อยอย่างที่บอกภายใน ยี่สิบสอง กันยาก็รู้เผลอๆกรกฎาสิงหาศาลเนี่ยก็น่าจะมีคำวินิจฉัยนะถ้าเศรษฐาไม่ขอขยายเวลาส่งคำชี้แจงออกไปเรื่อยๆแต่ถ้าเร็วเนี่ยโดยเศรษฐาชิงลาออกก่อนศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่ากรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บเก้า ศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีมติเสียงข้างมาก หกต่อสาม นะคะมีคำสั่งรับคำร้องผู้ถูกร้องที่หนึ่งไว้พิจารณาและให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ ค่ะแล้วก็ในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่พิจารณากรณีขอให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง แล้วเห็นว่าเนี่ยนะคะข้อเท็จจริงตามคำร้องและก็เอกสารประกอบคำร้องในชั้นนี้ศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ เสียงนะคะไม่สั่งให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะและล่าสุดนะคะหนึ่งในตุลาการเสียงข้างน้อยนะคะได้ออกมาอธิบายเหตุผลที่เห็นว่าควรสั่งให้นายเศรษฐาทวีสินหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยแม้นายกรัฐมนตรีจะสอบถามกฤษฎีกาถึงคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วแต่ไม่ได้ถามครอบคลุมทั้งมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ สอบถามเพียงบางอนุมาตราเท่านั้นนะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องรับทราบข้อเท็จจริงอยู่แล้วว่านายพิชิตได้กระทำความผิดตามคำสั่งศาลฎีกามีโทษสั่งจำคุกไม่รอลงอาญารวมถึงสภาทนายความค่ะก็มีมติลงโทษให้ลบชื่อนายพิชิตออกจากทะเบียนทนายความนะคะส่วนจะมีการเปิดไต่สวนหรือไม่เนี่ยศาลจะพิจารณาจากคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาของนายกรัฐมนตรีก่อนและรอความเห็นของตุลาการทั้งหมดด้วยว่าจะดำเนินการอย่างไรนะคะนอกจากนี้ค่ะวันนี้เนี่ยทางด้านของป๋าเปลวสีเงินนะคะได้เผยแพร่บทความในไทยโพสต์นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะในหัวข้อใคร นายกคนต่อไปนะคะซึ่งก็มีบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับประเด็นของนายเศรษฐาทวีสินโดยบอกว่าเรื่องเศรษฐาความเป็นนายกรัฐมนตรีจะสิ้นสุดลงหรือไม่นั้น เป็นเรื่องใหญ่แค่ เอ็กซ์ แอล เท่านั้นรอหน่อยอย่างที่บอกภายในยี่สิบสองกันยาก็รู้นะคะเผลอๆกรกฎาถึงสิงหาศาลก็น่าจะมีคำวินิจฉัยถ้าเศรษฐาไม่ขอขยายเวลาส่งคำชี้แจงออกไปเรื่อยๆแต่ถ้าเร็วโดยเศรษฐาชิงลาออกก่อนศาลมีคำวินิจฉัยนะคะก็มีอินฟลูเอนเซอร์คนเดียวเท่านั้นที่จะสั่งได้ให้ลาออกนะแล้วก็เศรษฐาเนี่ยน่าจะทำตามก็คือคนสัญชาติเซอร์เบียแถวแถวลอนดอนนะคะแต่รัฐบาลเพื่อไทยจะอยู่จะไปเนี่ยผมว่าขึ้นอยู่กับเรื่องใหญ่ขนาด เอ็กซ์ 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 แอล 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 นะอีกเรื่องมากกว่าที่จะเป็นตัวบ่งชี้นะคะในว่าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤษภานี้เนี่ยนะคะสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะนัดนักโทษทักษิณไปฟังคำสั่งคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ทักษิณตกเป็นผู้ต้องหาคาอยู่ว่าจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องนะคะแต่ไม่ว่าจะสั่งแบบไหนล้วนมีผลเป็นกระแสกระเพื่อมสังคมทั้งด้านบวกและก็ด้านลบทั้งสิ้นนะคะผมว่าโอกาสที่อัยการจะเลื่อนและนัดให้ไปฟังคำสั่งในวันต่อๆไปเนี่ยนะคะเปอร์เซ็นต์สูงนะคะเอาละวันนี้นายกซอฟต์พาวเวอร์นะคะ จะเดินทางกลับมา soft landing หลังจากทัวร์ยุโรปญี่ปุ่นหลายวันนะคะเป้าหมายต่อไปที่พุ่งชนของเศรษฐาก็คือกู้ร่วม สองแสนล้านโดยไม่กู้เองใช้คำว่าการจัดทำงบประมาณกลางปีเพิ่มเติมเป็นตัวกู้นะคะเพื่อเอามาทำเงินดิจิทัลนะแจกในไตรมาสสี่ฉะนั้นวันนี้ก็คงต้องจบสิ้นทิ้งคำถามฝากไว้ให้ตอบใครจะเป็นนายกคนต่อไปต่อจากเศรษฐาภายในกันยานี้นะคะอย่างไรก็ตามนะก่อนหน้านี้นะคะนายทักษิณชินวัตรนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้รับสัญชาติจากรัฐบาลสาธารณรัฐมอนเตเนโกรนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยืนยันว่ารัฐบาลเซอร์เบียค่ะได้มอบสัญชาติให้น้องสาวแล้วนะพร้อมระบุบอกว่าเป็นคนคุ้นเคยกันนะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเห็นว่าเขาเนี่ยได้อ่านประวัติเรารู้เรื่องเราเยอะอะไรเกิดขึ้นในไทยรู้ว่าเราทำอะไรให้ประชาชนได้เขาอยากให้เราเนี่ยไปช่วยคิดให้เกิดประโยชน์นะคะเมื่อเราทำประโยชน์ให้บ้านเมืองเราเนี่ยเมื่อเราทำประโยชน์ให้บ้านเมืองเราไม่ได้เนี่ยเราก็ไปช่วยเขานะซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าตัวละครลับสัญชาติเซอร์เบียเนี่ยที่ป๋าเปลวสีเงินพูดถึงนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะแล้วก็จะเป็นคนเดียวกันกับที่นายทักษิณพูดไว้หรือเปล่านะอันนี้ต้องติดตามชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อนำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติค่ะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ